สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะได้กลับบ้านแล้ว เราจะต้องลงไป รอขึ้นรถตอนหกโมงเช้าจ้า แต่ดูดู คุณนายตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสาม แต่ว่าลุกไม่ไหว หมดสภาพ
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ครบ สิบสี่ วันแล้วนะ เราปลอดภัยแล้ว เราไม่ได้เป็นโควิดแล้ว เราได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้นะจ๊ะ นี่ก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัว เย้ ได้กลับบ้านแล้ว ชัยโย ชัยโย ได้ยินไหมว่าฉันดีใจ ดีใจที่เราไม่ได้เป็นโควิด แล้วก็ดีใจที่เราได้กลับบ้าน ขอบคุณนะจ๊ะทุกกำลังใจ แล้วเราก็จะไปติดตามดูชีวิตของชาวสวนต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็เป็นห้องโล่งๆ แล้วก็ขวดเนี่ย เราเก็บไว้เผื่อแม่บ้านเขา จะได้เอาไปทำ อะไร ทุกอย่าง ไป เราไปเดินทางกันต่อเลยนะจ๊ะ
เรามารอรับเอกสารจากคณะ แพทย์ และ รอขึ้นรถนะคะ ก็รอวนไปจ้า
ก่อนจะไปชมคลิปกันต่อ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ
แสดงว่าจะตื่นมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าแค่ไปใกล้ๆกับบ่แม่น เออแค่ไปใกล้ๆกับบ่แม่น แล้วเขามีแต่นี่เดี๋ยวไปส่งบ่มีคนหลาย เว้าก็เว้าสั่งแบบแต่มาหุ้งกินเกือบสู้มือ
ไม่ไม่ใช่นี่โทรไปว่าขอยจ้อยมา
เว้าซะเถอะ หมูสั่งมากินโอ้
เบิ่งเบิ่งกูก็คิดได้เมนูเนี่ยผัดตั้งแต่หน่อไม้กับหมูกับข้าวผัดกับ แนวข่อยสั่งไม่กินนั่นอยู่ตั้งแต่อันสั่งผลไม้มากินกับข้าวพี่น้องเอ้ยยายบ่
เออก็จังว่าแรกๆก็ซื้อผลไม้บาดนี้อันอันน้องอยู่ข้างๆห้องเขามีหมู่มาส่งผลไม้ส่งหยังคู่มือก็สั่งเขาซื้อคู่มือนั่นแหละ
สาวหน่อยเพิ่นมาหับเพิ่นเนาะมาหับ
เอาบ่ คนนึกนึกว่าแม่นตุ๊กตา
เก้าหนึ่งหาซื้อกลับน้ำเออซื้อโต๊ะน้ำอย่าไปซื้อตรงคักหลายซื้อโต๊ะน้ำหาสิบคูณหาสิบ แต่มันเอาออกหาหนึ่งเก้าเก้าหาหนึ่งมุเจ้าก็สิ
มี ใบหวยด้วยจ้ะ ผลสุดท้าย
นะ
อ๋อออกมาไปไปนอนอีกโรงแรมหนึงซั่น
ตามเขาเหมือนกัน เก้าหนึ่งห้า โต๊ะเต็ง เป็นไงล่ะ <laughs> พลาดไปตัวเดียว เฉียดไปนิดเดียว ของเรามันห้อง หนึ่งหนึ่งสามสาม แต่เราซื้อ หนึ่งสามสามแล้วก็ เก้าหนึ่งห้า โดนรับประทานจ้อย <laughs> แต่คนใบ้หวย เขาเขาเขาอยู่ห้องเก้าหนึ่งห้านี่เขาถูก สองแสนแปด โอ้ยดวงเขาเนาะเขาฝัน ยายเขาฝันแล้วเขาก็บอกบอก เพื่อนฝูงด้วยอ่ะแต่ว่าดวงดวงใครดวงมันเนาะ ดวงคนอื่นไม่ถูก เราไม่ได้ตัดสองตัวถ้าเราตัดสองตัวได้เราก็ถูก แต่ ที่บ้านคุณตาถูกเหมือนกันเพราะว่าคุณตาใบ้หวยคุณตาให้ห้าเก้า คนที่บ้านถูกกันร้อยหนึ่ง <laughs> คนบางคนก็ตามบางคนก็ไม่ตาม เสียดายแต่ส่วนของเราถูกทั้งหมดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อย่านไปติดเชื้อบ่อ๋อ
ได้อยู่ เจ็ดแปดพัน
อ๋อเขาย่านติดเชื้ออ๋อ เพราะเราปลอดเชื้อแล้วมันบอก ผู้ใดล่ะ เอาร้อยคูณร้อยติ ถ้ามันถูกสามตัวตรงๆนี่ได้เท่าไหร่นี่ บ่ โอ้ร้อยหนึงได้หลายปานใดวะ
แบบธรรมดาใส่บ่ได้เด้
ก็โทรบอกกันบ่ออกแม่นอยู่ คุณพ่อ แฟนยังบอกว่าให้ สั่งไอ้ พีอีหยังก็ F F P ติ F P E P ยัง
อยู่เยอรมันเขา
P E อีหยัง F F B F F P สองเออ
F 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 P
สองเนาะเออนั่นล่ะแฟนบอกว่าให้ซื้อไปแน่พะนะอยู่เมืองไทยมีบอกอยู่พุ่นมันแพง
อยู่เยอรมันขีดละสามร้อยโลนะ
สามหรือสี่นี่ล่ะเพิ่นเลยบอกว่าสั่งไปจากนี่อยู่พุ่นน่ะมันมีอยู่บ่แต่อยู่เมืองไทยเห็นเขาใส่ มันก็สิมีบ่วิดีโอนะที่บันไดบ่มีวิดีโอของป่านะ
นี่เดี๋ยวกับมองเขาเป็นลูกแดงๆน่ะเด้
เออบันไดละวิดีโอนี่เด้นี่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 กล้องป่านี่นี่วิดีโอนี่กดบ่นี่กดบ่
กับบรรยายภาพมันไม่แหละยะสันไทยซื่อ
นี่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 บ่นี่บ่นี่บ่นี่นี่กด นี่นี่นี่บ่นี่เออนี่ล่ะนั่น
พัทยาวันนี้เงียบมากเลยนะจ๊ะ พิษโควิด อืม แต่น้ำทะเลใสแจ๋วเลย ขยะก็ไม่มี เสียงจ้อกแจ๊กจอแจมาตลอดทางเลย นี่แหละคือเสียงของความสุขของคนที่จะได้กลับบ้าน ไปเจอพ่อแม่ลูกญาติพี่น้อง
สดเด้อมาพัทยา
ยังไงพวกเราก็ทำตามกฎอย่ารังเกียจพวกเราเลยนะคะ
แดงแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บแสดงว่ากำลังแลนวิดีโอป่ากำลังแลนนั่นเออ
โอ้มันบ่มีคนเนาะ
เงียบหลายพัทยา
เอาไปตัว
เป็นเมืองร้างแล้ว
สวัสดีพัทยามาสักตัว
เออ สวัสดีเมืองพัทยาเออ
เอาพา ที่ว่าพ่อเด็กไปตัวหมู่บอก พามาชมเด้อพามาชมพัทยา
เออเอามาชมวิวทิวทัศน์งามอยู่งามอยู่น้ำกระใสเบิ่งแล้วน้ำกระใสเป็นตาเหล่นอยู่น้ำน้ำใส
คนบ่เล่นคนบ่หยังกันสิจังซี่แล้วล่ะ
ใส่ตัวบ่มีคนเออ ชายหาดก็สะอาดเบิ่งเนาะ
บ่มีคนก็สามคนแล้ว
เออยังว่างามอยู่
เนาะ
เออสะอาดเป็นตายางออกกำลังกายเป็นตาดี
ตะกี้มาดีจังซี่ แออัดยัดเยียดอย่างนี้เนาะต้องกับพวกความ
เออ
เจ้าตัวเด้อผู้ขาถือเลขเจ้าตัวซื้อน้ำประกันผู้ขาสิมาเที่ยวพัทยา
อืม <laughs>
ปฏิถาผัวคือสิบ่คือดอกติ
หาผัวคือสิบ่คือดอกเขาบ่ให้
โอ้ยบางแน่บางวิวเห็นเห็นแค่นี้ก็เออชื่นใจแล้วมาเที่ยว
เรือก็จอดอยู่ซื่อเด้บ่ได้ไปไสเด้
อืม
อันก่อร้านเขาก็ห้ามเข้าห้ามออกอะเด้
เหรอ
คือคนทางนี้
เอาเตรียมของไว้ให้เขาทำแม่บ้านนี้
ทางนี้ก็เงียบได้เงียบเขาเขาเมืองมาก
ไทยทะเลกับไทยทะเลล่ะเนี่ย
ว่าเฮ็ดจังไดบัดบัดพอแล้วบัด
พอแล้วก็กดตรงกลางนี่แหละป้า
ไปเรื่อยๆเท่านั้นอย่าเฝ้าพอ
กดตรงนี้แหละกดตรงกลางนั่นแหละ
ไทยไม่หลายไม่หยัง บุญมาเบิ่งบักข้าวไว้
พอแล้วก็กดตรงกลางสต็อปมันก็สิหยุด
ก็หันกล้องกลับไปหนาทั้งพี่เนี่ยทั้งนี้เนี่ยทันตัว
เออ
สายไปได้ตลอดเนาะสาย
โอ้ยมึงเนี่ย
แห้งว่า ว่า
โอ้ยน้ำมันใสอยู่ได้บ่แนมมันขนาดขนาดเขาแนมไกลๆก็หูอยู่ว่าน้ำมันใสนั่นนี่
กลับมาได้คือเก่ายายมันบ่มีคนกลับมาได้คือเก่า
เอาเข้าไปมาอยู่สบล่ะ
มาได้คือเก่า เขาก็มีโต๊ะมีเตียงรองรับอยู่เขาให้เว้นระยะซื่อ
อืมแต่ว่าเขาต้องเขาต้องกักตัวได้ประเทศนี้ถ้ามันสิกลับบ้านนะนะ
อืมเขาเว้นระยะซื่อๆเขาก็
อืม
เขาบอกไป
แต่ว่าบ่เป็นตามาก็บ่ต้องมาดอก
ญาติ ญาติ เขาญาติประเทศไทยเขามันญาติเกินเหตุโพด
จักญาติก็ญาติคนล่ะข้อยก็บ่ได้แก้มแต่ชมพู่พันข้อยก็เว้าปิดเขา
อืมญาติคักญาติแน่
บอกจังไดเขาก็เฮ็ดจังซั่น
ว่าเฮ็ดแล้วเพราะว่ายายบาดว่าอย่าออกไปได้ออกกล้องเขาจับได้เขาให้กักโตเริ่มใหม่เด้เขามาอยู่ก่อนเขาบอกเนาะ
นี่ตนแต่พวกพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละมื้อหนึงสิได้จักบาทเนาะ
ไอ้กี่เขามันสิมันสิมีหม่องยองเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยวางขาย
โอ้ยแต่ขี้เต็มหมดแม่นอีหลีบ่บ่เคยเห็นพัทยาโล่งแบบนี้เพราะเทื่อ
ว่า เบิ่งแต่มันสะอาดมันก็คันแต่กี้มันมันสิจังซี่
แต่ขี้คุณแม่นอยู่อันนี้แนมไปก็ฮู้อยู่ว่าน้ำใสน้ำใสอยู่
ย่างไปย่างมาก็ย่างได้
ที่
บางครั้งร้านยังมีคนมันสิมี
เงียบคักว่าติ
โอ้ยขายได้บ่มื้อละร้อยบ่
ค่าเช่าตะลิโตนซะเนาะผู้ใดเปิดร้านโต
ขายใส่ล่ะคนยางมาพอสามคน
โอ้ อืม
นั่นแบบ
ปากกดละไป
ขายไปเรื่อยๆแล้วก็เศร้าผุดขายเอาเรือเอาเรือไปให้หลานเบิ่ง
แล้วก็กดตรงกลางมันโดนหลายก็กด บัดนี้
มันก็บ่เศร้า
กดออก กดออกขึ้นมาใช้แล้วกดออก อันนี้มันกดแล้วเอาอันนี้นี่แล้ว
มันแบบเป็นคนแบบว่าจัง
นี่นี่นี่ล่ะ
แบบ อยากออกมาเลย สาวนางขาคือทาง
มันมีฝรั่งมาเที่ยวอยู่บ่ได้จะคนอยู่บ่
บ่มีดอกล่ะบ่มีดอกบ่มีนั่นมีผู้หนึ่งผู้นั้นย่างลง
คุณ Walking Street ข้างหน้าบุญ
ไหนล่ะ
ลาบทางเจ้ากับลาบ
พัทยาวันนี้โดนพิษของโควิด เงียบเหงา Walking Street ไม่มีคนเลย เงียบมาก น่าเห็นใจทุกๆคน มากเลย
โอ้ยมึงสายไฟแม่เนาะที่จริงเนาะ
มองเรื่องมองกินทั้งนั้นล่ะยายเนี่ย
น่าจะเอาลงเลยได้แล้วสายไฟเนี่ย
ร้านค้าร้านขายฝรั่งฝรั่งผู้สาวผู้สาวนั่งกินนั่งดื่มนั่ง
อันตรายโอ้ยมึงสายไฟแม่ โอ้ยระยาน
แบบนี้ล่ะแถบเมือง ไกลางล่ะ
อืม มารีน่า
รถอันสอง
เขา
รถสองแถวตะกี้มันสิไปอยู่ที่แลนเซิร์ฟเห็นกันที่ละ
บ่เขานี่ไหม โอ้ยอันนี้บ่มีคนย่างอีหลีเนาะเงียบคักแน่
เงียบคักอีหลีล่ะ
ร้านค้าปิดทำการ เปิดให้เช่าให้เซ้ง เป็นการมา
งาน
เขาเขาเขา
ก อย่างด่วน
นั่งกับสัตว์ขายลอตเตอรี่
อืม โอ้ยร้านนวดก็สิมีคนมานวดอยู่บ่ล่ะเนาะ
งานหลัก
ไอ้เฮาแลกเงินเขาเป็นหยัง
โทรศัพท์ให้ฮอดบ่ได้เรียกเหมือนกันฮอดบ่ได้รับจากของ
โอ้ยเขาซื้อให้เอาเลยแม่ไปเลือกกับว่าจักคือเก่าหรอเขาน่ะ
อืม
สิจักรุ่นสิจักยี่ห้อสิจักอีหยังอีหยังอยู่บอกเขา
อืม
จักเขาลูกซื้อให้น่ะมันดีแล้ว โอ้ยไงเขาต้องจักเขาก็ต้อง
ซีลอตนี่บ่โรงแรมนี่บ่ซีลอตนี่บ่นี่บ่นี่บ่แม่นบ่
ใส่ละ
บ่แม่นบ่แม่นมันหยังดอกอำเมรหยัง
แม่นอามีหยังบ่แม่นที่เหลือ
บ่แม่นบ่แม่นหยังบ่บ่แม่นซีลอตหยัง บ่แม่นตุ้ม
โอ้ยบางอย่างฟังพี่น้องไอ้ผู้เจ้า
อืม
อยู่หยัง
บอกถึงข่าวสายไฟลงนี่มันสิเป็นตะเบิงคักกว่านี้นะพัทยา
งานสั่งละล่ะเอ้ย
เอ
เฮ็ดบ่ได้ง่ายดอก
อยากเนาะ
จะจะขั้นบ้านมันจะว่าลอยละ งานช้างค่ะงานช้าง
หมื่นล้านเพิ่น เป็นบ่หมื่นหมื่นล้านบ่
นี่โรงแรมนี่แม่นบ่นี่
อันใด
โรงแรมไหน สีหลักสีหลักสีถัดสีหยัง
นี่แม่ระวังเขาเจ้าหยอกออกมานั่นเด็กเขาเตรียมตัวแล้ว
แม่นแม่น แม่นแม่น
เออโรงแรมหยังก็อัน
สีสีหลัก
อันโทษโทษให้เขาเจ้าออกมาเลยบอกว่า
สีถัด
บ่ฮู้ว่าเขาสิ จอดโดนปานใดเนาะ
มันมาโดนแล้วนี่คนโทษโทษก็ขึ้นทันแล้ว
เนาะ คนเขาเตรียมแล้ว
นั้นมาแบบสองคนนั่นแหละ
มันบ่ติดต่อมาเลยบัดนี้ มันมีอีกโรงแรมหนึงอยู่เป็นบอกเขาเจ้าว่าบอก
ว่าผู้สิมารับสองคนนี่ก็ว่า เขาถ่ายเนี่ย จากว่าคน
จอดรอรับ คนอื่นที่มาได้เที่ยวบินเดียวกัน แต่ว่ามาพักคนละที่กัน มาพักที่
นี่เด้เบบีดเออเบบีดมาถึงแล้วบางสิเขาบังดูมาถึงไปออกมาไปละ
จอมเทียนจ้ะ
ว่าจะอีกแล้ว
เออ นี่แหละนี่ถึงแล้ว
นี่ไงเบบีรีสอร์ทรีสอร์ทนะ
ว่าว่าเขามาถึงไปเบบีดเราอยู่นั่นอยู่หน้าหาดเลยบางสิหน้าหาดจอมเทียน
มีแล้วเมื่อไหร่คนเรา
ถ้าบางงานสิฝากค่ะมาพอท่านสิฝากไว้กับต่อมย่ำเอาของใส่ของมาเบอร์ห้อง
แล้วเขาเสียว
ไม่ปกติปกติเขาก็จะโทรบอกเข้าเบอร์ห้องอะนะนี่มันโทรเข้าเบอร์มือถือเลยแล้วเราเบอร์เราเบอร์
ไม่ใช่ว่ามีกิ๊กมีผู้บ่าวที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีไม่ได้กิ๊ก
จะแอบมารับโอ้
เฮ้ยกิ๊กไม่กักไม่มี
ตัวเองไม่ต้องให้ใครมารับนะเดี๋ยวไปรับอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วงงเลยเนี่ยอะไรวะ
แต่มันน่ากลัวนะถ้าเป็นแบบนี้นะ
อยู่ผู้เดียวน่ากลัวเพราะว่าโทรศัพท์มันมีปัญหาโดนแฮกโดนอะไร
ใช่ เหรอ
ทั่วพัทยาเลยตัวนี้
ครับ ส่ง ส่งศรีสะเกษครับ
ไปทางสารกลาง
ผู้ใดลง
บ่หูกันแล้วครับเขาหอดจังโมง
เอาหมอนี่ลงศรีสะเกษเลยล่ะ
อืมสีเกตสี่คนเนาะ
จ้าศรีสะเกษสี่
แล้วทำไมไก่จะหอดแล้วผม
ก็มีข้างหลัง
ห้าไหมอะพี่คนข้างหลังนู้นด้วยป่ะอ่าห้า
โทรไปบอกแล้ว
บุรีรัมย์ก็หลาย
คน
อำเภออะไรไม่รู้
คนอยู่ หาหาหกคนบางอย่างบุรีรัมย์
แต่ก็มีไหมเรื่อยมั้ง
บุรีรัมย์หลายเนาะ
หาหกคนอยู่
เจ้าไปยโสติ คนละมุเจ้า
เดี๋ยวนี้กำลังอยู่
มันก็หลายอยู่นี่เนาะยโสก็ได้
พัทยาใต้อยู่
คนเมารถ
พี่น้องกันมาน้ำกัน
แม่นบอก
อยู่บ้านเดียวกัน
ครับกำลังอยู่พัทยาใต้ครับเขามาหา
ถึงว่าถึงว่าว่าเอ
อยู่บ้าน
คนอยู่
อสิไปส่งดอกว่า
เดียวกันไปอยู่มันก็มี
เจ้ากำกับคนขับดีๆเด้อทางหน้าน่ะ
อ๋อกำลังนั่งรถไปอยู่เนี่ย
อย่าให้เรา
รถประจำทางรถเจ้าหน้าที่เขาเราเป็นผู้ส่ง
หลายทางยโสสามสาวเลยสาวใหญ่ๆทั้งนั้น
สาว สวยๆพร้อมสาวเหลือหน่อย
สาวละหกสี่หก
สาว
พัทยา
สิบ
น้อยสาวน้อย
ใต้เขามาหาอีกโรงแรมหนึง
หกสิบสี่หกสิบห้า
เอาเขามีตลาดนัดจีน่ะ
ห้าสิบแปด สาวเคิม
เอาเขาก็มีตลาดนัด
สาวเคิม
ตลาดตลาดร่มโพเนี่ยเขาไม่ใช่ตลาดนะเขาตลาดประจำ จ้า เขาเป็นตลาดประจ
โอ้ยยังกันบอก
นักท่องเที่ยว
ำร่มโพจ้ะ
อ๋อ
ครับ
เราไม่ใช่คนพัทยาเว้ย
เอาเวลาเรามาอัวเราไม่ไม่เราก็ไปหลายๆที่
มาอยู่มาหาอยู่ตลาดนี่น่ะนะ
เนาะไปเกาะช้างอะมา
ครับครับบอกเลย
ถาม
มาพักนี่แล้วก็ต่อไปเกาะช้างอ่ะ
เออ มาอยู่หาจะมาตลาดนี้อะไรตลาดโพโพอะไรนี่แหละ
สวยๆที่โน่น อืม
เออเขาบอกมันมีอะไรขายหาไม่เจอ
มาหาไม่เจอเหรอ
เขาบอกมันมีปลาหมึกขายใช่ไหม
หนูหนูหัวมาย่ำใดหนูอยู่แตะนักเกลือ
ถาม ถามแท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่รู้จัก
อานาเกลือเยอรมันเยอะนะ
ใช่เพราะว่า เข้าห้องทิ้งไว้นู่นซอยยี่สิบเจ็ดร้อยหลังนะ
อือฮึ
เกษียณแล้วก็อยากอยู่
ดูดิซาวนงซาวน่าให้เช่าหมดละ
เป็นตะยานน้องคอนโดกันไหน หน่อยจัดหน่อย
อย่าง
มันขึ้นไม่หลายนะนี่ ขึ้นไม่หลาย เบิ่งยังใหม่ๆอยู่น่าจะสาม
เนี่ย
เอ๊ะแต่ความจริงทำไมเขาไม่รวมไว้ที่เดียวกันเลยเนาะมาลำหนึ่งไม่มานั่งไล่เก็บกันอยู่อย่างนี้เนาะ
เสียเวลาไล่เก็บนะ
อืม
เนี่ยเขาออกไปก็ได้ถึงกลางทางแล้ว
อันนี้มันเป็นถังมันเป็นอีหยังโรงแรม
โรงแรม
สิบโมงยังบ่ได้ออกจากนี่อยู่สิฮอด สองทุ่มแล้ว
เอเอฮอดจะพูดก็ฮอดยังฮอดสีเกตคือเก่าอ่ะล่ะ
เอาให้สิมีคนพิเศษมารับนี่ญาติด้วย
วี ไอ พี อยู่คนเดียว
นี่ แล้วเราก็ดูข่าวบอกว่า สามารถจะ ถูกข่มขืนค่ะ เขาข่มขืนนั่นก็ใครอยู่อย่างเขาบ่คมอยู่แล้ว
เขาเป็นพยานนี่แปลกที่นี่เนาะเออ
อย่างเขาฆ่าชิงทรัพย์จนนั้นมันลืมข่มขืนใช่ไหม
เออหลอกให้ขึ้นรถมาทำไมเสียเวลาใช่ไหม
เออ ไปบอกมาล่อมาล่อก็บอก
พี่มีอีกไหมหรือว่าออกเลยหนึ่งโรงแรมโรงแรมอะไรคะ เบบี้ เบบี้
เบ้
ที่พัทยาใต้ นี่เหมือนกัน จอมเทียนอ่ะเอาเอาโทษโทษโทษเนี่ยเบบี้ที่จอมเทียน
โรงแรม
เบบี้เบบี้มาจะ เบบี้
โอ้ยเนาะ
อยากจะกับคนคนเดียวเออ
เดี๋ยวจะไปหอด ยศที่แม่เราแบบ
โอ้ยยังมาสิบวัดรับปากแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะ
ติดต่อให้ไปนี่แล้ว
เออเนาะ
ยังบ่รับผิดชอบ
ยังว่าอยู่
บ้านนี้ฉันมันรับเสียวอยู่กับของมัน
สิให้ย้อนทิ้งติ
เออ เอาอยู่บอกของ
ไม่ไม่มีความรับผิดชอบ
เออทำไมทำไมไม่รับโทรศัพท์ทั้งสองสายเนี่ยเป็นมารอที่ที่จอมเทียนที่โรงแรมเบบี้ เบบี้เออเบบี้เขาว่างั้นที่จอมเทียน เบบี้เบบี้เบบี้
เบบี้
ที่จอมเทียนใช่ที่จอมเทียนนะ
ไปรอเลยนะบางสิ
เออออกมาเลยเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
พี่บอกเนี่ยเมื่อกี้รอมาแล้วรอบนึงต้องบอกเขาดินะ เดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวออกไปออกไปเหมือนเมื่อกี้
จบเลย ที่ให้หอบไปทั่วประเทศราชนาจักรไทยก็บ่ไหว
ไปแล้ว
โรงแรมเบบี้บ่แม่น
เบบี้เบบี้เบบี้จักบ่เนาะงานนี้ไม่ไปเนาะ
โรงแรมเบบี้
เบบี้เบบี้
อันนี้มองใกล้ๆนี่มันบ่มาเอาบ่ที่ไปหอดจอมเทียน
นั่นแหละมันจะสละ
เป็นจังได ตื่นแล้วบ่บาดนี้
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วก็บ่เห็นทะเลจะไปเห็นจอมเทียน
ได้ว่าจะนอนฝันอยู่ว่านั่น ได้เบิ่งทะเลน้ำเขาอยู่เมื่อกี้
เขาบอกกันแตกลืมๆว่าทะเล
เขาโซเลกันนะจ๊ะ
ก็ได้ยินอยู่แว่วๆเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอยู่
กลับวันนี้มันที่แปดกลับก่อนจะเป็นไปไม่ได้
รับอยู่
เข้ามาก่อนมาทีหนึ่งเข้ามาทีหนึ่งเขาฝึกกัน
ที่หนึ่งที่กลับวันที่แปดกลับก่อนเป็นไปไม่ได้หรอก
ไปไม่ได้ บายเลย นี่จอมเทียนทะเลสวยอยู่
คนก็ไปหลายวัน
นี่ละมั้งบอกแม่
นี่ผู้ใดก็สร้างเป็นยัง
สร้างหลบฝากไปแล้ว
ทะเลทะเล
เอามีชายหาดอยู่ตัวนี้
ชายหาดจอมเทียนแบบว่ายังว่า ฝรั่งหลายได้จอมเทียน
น้ำสะอาดอยู่เด้เหรอเนาะคุณแม่
สะอาด
ไม่มีคนลงเลยสะอาด
ไม่มีคนลงนะ
อือฮะ
อ่าบัดนี้มุ่งหน้าเข้าสู่อีสาน บ้านเกิด
โอ้ยังอยู่จะชลบุรีอยู่หอด ตีไปอยู่ได้แปดชั่วโมง
เก้าโมงครึ่ง
ธุรกิจการบริการร้านค้าที่พัก หรือว่าร้านอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อ หรือร้านซักรีด ปิดตัวไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเจอพิษโควิด
หนูเช็คระยะเวลาชั่วโมงแล้ว
ถ้ารถส่วนตัวก็
แต่ปกติขันรถทัวร์กับแล่นบ้านไปกรุงเทพ กรุงเทพยโสมันก็ไปนี่ โคราชมันก็ประมาณ
ไปทั้งบัวใหญ่แมันบ่ออกไปทั้งบัวใหญ่ยังสิแมันบ่
ไปทางอ่ะนี่ละสีดาสีเหลือไปนี่ละประไทยพยัคฆ์ไปนี่ละ
อ๋อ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 
ใช้เวลาประมาณบ่ถึงแปดชั่วโมงหรอก
บุรีรัมย์ค่ะมันแลนนี่มันก็แค่หาชั่วโมงกว่าบ้านอยู่บ้าน
จักหน่อยก็เข้าโคราชแล้วล่ะ
เขาโคราชเลย
โอ้ยคันเด้ อันออกมาถือแดดแล้วเป็นคันๆ
ไม่เบิ่งชุดอยู่แล้วว่า
สุดงาม
เออ อันนี้ไม่ได้มีกันเนาะ
กระทิงสวยๆเนาะ
อืม
ก่อนขึ้นเครื่องก่อนขึ้นเครื่องก็อยู่แต่ในบ้านสองอาทิตย์สามอาทิตย์
ก่อนก่อนว่าสิบินไปบ่กล้าออกไปใช้ย่าน
เอาคือกันหนู
ย่านไปติดเชื้อเออ
หนูอยากไปเล่นหิมะหนูบอกว่าดาริงพาฉันไปเล่นหิมะเนี่ยไปบ่ได้ดอก
เดี๋ยวไปติด
กระเป๋าบ่ทันได้จัด
เดี๋ยวไปติดเชื้อมามันสินั่นก็ตรวจพ่อ
ให้หนูให้อยู่บ้านให้หนูจัดกระเป๋าเพิ่นแล้วพาดูรถเพิ่นว่าเพิ่นไป
โอ้ยบูเขาไปถึงภูเก็ตแล้ว
เอาเขาบินบ่
เออ
เออเขาบิน
อ่า
ก็ไปถึงไสก็ไป
เขาเขาถึงภูเก็ตแล้ว ไวแท้
เครื่องเนาะ
เขาไปเครื่องพี่ยังไม่ออกจากพัทยาเลย
ฮัลโหลค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ฮัลโหล จ้า จ้า โอเคเขาบอกเขาได้ของแล้วขอบคุณมากค่ะ
โอ้ เออโอเคจ้ะ
ไป
โล่ง
โล่งแล้วเจ้า
ไปแล้วโลกมาเนี่ย เฮ้ยท่านสิได้
ยังว่า
ว่าจะโทร ข้างหลังเหมือนกัน แก้ว โอ้ยอดก๋วยเตี๋ยวโอ้ย ว่าได้ซื้อยังได้เห็นเนาะ
ไอ้ไอ้อุ้มมันยังไงบางแม่มันอยากป่าอยากไก่อยู่
โอ้มันย่างกุ้งมาบ่เห็นสิมันให้แม่มันย่างกุ้งตัวบักใหญ่มันมา
บ่
เออ โตห่วยนี่ยังได้กินน้ำอยู่
โอ้ยก็มาสั่นคักเลย
เออมันมันค่าโคตรมันกินเลย
อยู่อีสาน
มุ่งหน้าสู่อีสานเลย
บ่บ่บ่อยาก
ไปกินอาหารบ้านเฮาพุ่นล่ะขนมจีน
เดี๋ยวจะกินขนมจีนอยู่บนเลย
หนูบอกให้นาหนูเฮ็ดขนมจีนน้ำยาทา
ผู้ใด สั่งลูกสั่งเต้าเฮ็ดแนวกินขางกันสั่งไว้ผู้สั่งแล้วตลาดตลาดตะท่องแล้วสั่งไป
โอ้ยปิ้งไก่พุ่นน่ะ
ก็อยู่ตัวนี้ก็จังเรากลับซาซาเนาะ
แต่มันยังอยู่ในเมืองอยู่เขาเขาผ่าน
แต่ว่าขับไปจั่งซี้ล่ะเรื่อยๆแล้วปลอดภัย
รถทัวร์รถหยังคันบ่ประมาทหรือว่าบ่หลับในมันก็บ่เป็นหยังดอกเขาก็บ่
อืม
อันที่ว่ามันคว่ำที่ว่ารถหยังก็กฐินบ่ผ้าป่าที่ว่าคว่ำ
ผักกระถินกระถิน
มันเขาว่ามันมัน เออให้รถอันนี้ไปก่อน <laughs> จอด จอดติดไฟแดง เอาเห็น
คุณแม่อันโล่งโล่ง
โล่งเลยเพราะว่าเขาปิดเนาะ
อาหารปิด
เออ น้องพี่เปิดป่าอยู่อั่นอยู่ซอยอั่นอยู่อั่น พัทยาใดวะอยู่ เอิ้น
ซื้อบ่ป่ะป่ะ
เพิ่นบอกว่าเครื่องพุ่นเด้เพิ่นจังสิออก
เออมันอันนี้ใกล้ฮอดก็นึกสิบอก
เตรียม
โทรไปบอกเลย
สอง
คนมาครุครุขันนี่รู้สึกว่า
เรื่องเยอะ
เรื่องเยอะอีหลีเลย เยอะเลย
เยอะยังจะของเพิ่มอีกก็คือกันล่ะ อำเภอพี่คือกันมันอยู่ใกล้กันเห็นหมดแล้ว
เออ
บ่ยอมเด้อมีว่าบ่ยอมบ่ยอม
แต่ว่าทางยโสมีจีระวังได้ได้เนาะแม่นบ่ ลูกเต้าเพิ่นมาก็สิเช้าซาแล้วก็บ่ได้
แล้วก็มืดจนได้นะจ๊ะ วนไปวนมาอยู่ในพัทยารับคนสองเจ้าสามเจ้า จน ได้มืดละ ยังยังไม่ถึงศรีสะเกษนะจ๊ะ เราจะมุ่งหน้าไปศรีสะเกษเขาจะส่งตามจุดตามจุดแต่ละคน เริ่มจากนครนายก บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโส
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเอาไว้มาต่อคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่า กว่าเราจะถึงศรีสะเกษนี้จะเป็นยังไงมั่ง เราต้องไปเจออุบัติเหตุกลางทางต้องไป ตรวจสุขภาพต้องไปอบรม กว่าเราจะได้เข้าบ้านสวน เรามาดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ